Honda Accord All New เป็นรถที่ผมอยากจะแนะนำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าท่านจะมีครอบครัวนะ รถรุ่นนี้ใช้งานได้สบายใจจริงๆ Honda Accord คันนี้เป็นสีดำแน่นอนครับ เขาซื้อมาใช้และรถคันนี้ก็ใช้งานหนักมากก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าเนี่ยรอยเส้นขีดข่วนเยอะมากนะท่าน แต่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็น เป็นช่วงท้ายๆที่เราจะได้ลงกราฟีน และแน่นอนทุกคลิปที่ผมนำเสนอท่านจะได้บัตรแข็งเหมือนบัตรเครดิตที่เป็น Serial Number จะนำไปสู่การรับประกันแบบจริง ๆ จังๆ หมายความว่าถ้าท่านกลับมาเคลม เราจะสามารถเช็คในระบบได้เลยว่ารถของท่านใช้สารขวดไหน เพราะว่า 7 ปีท่านมันนานเกินที่เราจะจดจำถูกไหมครับ แต่เราก็รับประกันยาวๆให้ อยากให้ท่านดูงานช้าๆ ใกล้ๆ จากสีดำที่ใช้งานมาอย่างหนัก รถคันนี้ไม่ใช่ป้ายแดงนะครับ แต่เราได้ขจัดเส้นเสี้ยนทั้งหมดจนเหลือแค่เม็ด ท่านเห็นกากเพชรระยิบระยับเล็กๆไหมครับ นี่คือการเรียงตัวของเม็ดสี โดยที่ท่านไม่ต้องทำสีใหม่ ท่านสามารถขัดฟื้นฟูจากสภาพที่มันไม่เงา มันด่าง มันดำไปแล้วเนี่ย เป็นคราบฝังลึกไปแล้วเนี่ยให้กลับมาเงาฉ่ำเหมือนวันที่ออกห้าง ท่านมาดูใกล้ๆ อยากให้ท่านดูช้าๆนะ ว่าท่านเห็นเสี้ยนอยู่ในภาพไหม ไม่มีแล้วครับ แล้วผมก็จะทับด้วยกราฟีน อธิบายสั้นๆ ซ้ำอีกครั้ง กราฟีนคือสารที่สกัดมาจากกราไฟต์ซึ่งมีความเบาบาง และมีความใส แต่แถมไปด้วยความแข็งเหมือนเพชร แข็งระดับ 10H บวก หมายความว่ามันแข็งเทียบเท่าเพชรไปแล้วท่าน แต่อย่างไรก็ตามความแข็งของเพชรก็ยังมีความเปราะอยู่ นักวิจัยออสเตรเลียก็เลยคิดค้นสารตัวนี้ให้มันแข็งไม่พอเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นได้ฮิวตัวเองได้เวลาที่เกิดบาดแผลหรือรอยขีดข่วนนำรถมาอบอินฟราเรดด้วยความร้อนซ้ำฮิวตัวเองเหมือนซอมบี้ที่แผลหายด้วยตัวเอง รอยขนแมวเล็กๆน้อยๆที่เป็นรอยผ้าเอาไปตากแดดมันหายเองท่าน ผมพิสูจน์มาแล้วไม่ได้พูดลอยๆนะท่าน สารพวกนี้นอกจากจะมีต้นทุนที่สูงมากแล้วเนี่ยมันทำยากมาก ไม่ได้ยากในเรื่องของการลงน้ำยานะ แต่ยากในการเตรียมผิว ความยากของเขาคือโดยเฉพาะสีดำเนี่ยผมต้องใช้เวลา 6 ชั่วโมงเต็มกับนายช่าง 4-5 คนเนี่ยระดมขัดให้ท่าน step 1 2 3 ตรวจ QC ไปเรื่อยๆ ช้าๆ ใครขัดชิ้นไหนก็ตรวจไปเรื่อยๆ จนมัน 100%ตีว่า 99% ก็ว่าได้กว่าที่เตรียมตัวที่จะลงกราฟีน เหมือนเอาอัญมณีนะครับหรือเพชรเนี่ยมาเคลือบบนรถท่านช้าๆ พอมันแห้งตัวมันก็จะกลายเป็นผลึกเฟกคลุมบนผิวรถท่าน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอด ท่านลองมาใช้บริการดู ผมกล้ารับประกัน เพราะผ่านมือมาแล้วเยอะมาก หลายคันกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจผม อยากให้ท่านลองใช้บริการ ผมขัดจนเกิดความเงาที่เฟกบนหน้าผมท่านเห็นไหม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะท่าน เราทำงานกันนานมาก และถ้าลงกราฟีนซ้ำไปอีกมันจะเงากว่านี้ และคลุมอยู่แบบนี้ไปอีก 7 ปี ท้ายสุดผมอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับ ว่าถ้าท่านเป็นลูกค้าของอู่เอเชียเชียงราย แล้วท่านอยากทำที่ Asia car spa ท่านจะได้รับเอกสิทธิ์ ผมจะลัดคิวอู่เอเชียให้ท่าน เพราะต้องทำด่วนคิวที่นี่เยอะมากนะครับ เอกสิทธิ์ที่ 2 ถ้าท่านเคลือบกราฟีน รัศมี 30 กิโลเมตรจากสำนักงาน Asia car spa ที่นี่ ผมเอารถสไลด์รับส่งฟรี และเอกสิทธิ์ที่ 3 ต้องเผื่อพี่น้องสปปลาว สบายดีนะครับ ติดตามผมมาเยอะมาก แล้วก็ท่านได้นำรถจากประเทศลาวข้ามแม่น้ำโขงมาทางอำเภอเชียงของ จากนี้ไปถ้าท่านจะมาเคลือบกราฟีนเนี่ย ผมจะเอารถไปรับไปส่งท่าน ท่านเอารถทิ้งไว้หน้าด่านเชียงของ ใช้เวลาทำ1วัน 2 วัน แล้วแต่ตกลงกัน แล้วก็คลุมรถอย่างดี ตีกลับไปที่หน้าด่าน รอดูความเงางามแบบนี้อยู่ที่บ้าน ประหยัดเวลาประหยัดทั้งการเดินทางของท่านนะครับ